ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรปราการ ได้นำแนวทางการขับเคลื่อนภาคการเกษตรด้วย บี ซี จี โมเดล ได้แก่ เศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว มีเป้าหมายพัฒนาภาคการเกษตรในพื้นที่ชุมชนเมือง ตามแนวคิด Keep Going Keep Growing ก้าวต่อไปเติบโตอย่างต่อเนื่อง และเพื่อให้การขับเคลื่อนงานส่งเสริมเกษตร เกิดผลสำเร็จในพื้นที่ ปัจจุบัน สำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรปราการ ได้นำแนวทางดังกล่าวมาขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตร ประกอบด้วย เก้า แนวทางหลักดังนี้ หนึ่ง การขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และส่งเสริมเกษตรกรรมยั่งยืน โดยการส่งเสริมโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เช่น การนำโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่มาให้บริการทางวิชาการ และถ่ายทอดเทคโนโลยีทางการเกษตร ซึ่งเป็นการปฏิบัติงานเชิงรุก เพื่อให้ผู้เข้าร่วมงานได้รับบริการอย่างครบถ้วน และนอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมการทำการเกษตรกรรมยั่งยืน เช่น การส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่เกษตร โดยปรับระบบการผลิตและการจัดการฟาร์มให้เกิดความสมดุลอย่างยั่งยืน สอง พัฒนาระบบฐานข้อมูลสู่การเป็นดิจิทัล โดยการปรับเปลี่ยนกระบวนการทำงานให้เป็นดิจิทัล สร้างคลังความรู้ทางการเกษตรที่บุคคลทั่วไปสามารถเข้าถึงได้อย่างสะดวกผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น Facebook YouTube หรือเว็บไซต์สำนักงาน เพื่อเป็นการสนับสนุนวิชาการให้บุคคลทั่วไปสามารถนำสาระที่ได้ไปใช้ประโยชน์และพัฒนาอาชีพต่อไป สาม พัฒนาเข้าสู่การเกษตรสมัยใหม่ และเกษตรมูลค่าสูงด้วย บี ซี จี โมเดล สำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรปราการ ได้ดำเนินการพัฒนายกระดับสินค้าเกษตร โดยใช้หลัก บี ซี จี ขับเคลื่อนผ่านองค์กรเกษตรกรต่างๆ สู่ สาม สูงประกอบด้วย ประสิทธิภาพสูง มาตรฐานสูง และรายได้สูง โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรปราการ ได้ตั้งเป้าในสินค้าเกษตรที่เป็นของดีของจังหวัดประกอบด้วย ข้าว ที่ต้องการยกระดับสินค้าให้ได้มาตรฐาน จี เอ พี มะม่วงน้ำดอกไม้ ยกระดับสินค้าให้ได้มาตรฐาน จี ไอ พืชผักสมุนไพร ยกระดับสินค้าให้ได้มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ พี จี เอส หรือ Organic Thailand เป็นต้น สี่ ขยายผลการส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ สำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรปราการ ได้ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาด้านการเกษตร โดยใช้คนในพื้นที่ได้มีส่วนร่วมในการกำหนดเป้าหมาย เพื่อวิเคราะห์ความต้องการของคนในชุมชน ตั้งแต่ระดับต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ พร้อมทั้งแสวงหาหน่วยงานภาคีเครือข่าย ช่วยเติมเต็มองค์ความรู้พร้อมทั้งติดตามผลการดำเนินการ โดยการเยี่ยมเยียนแปลงเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ ห้า สร้างผู้ประกอบการเกษตรสมัยใหม่ โดยการพัฒนา Smart Farmer Young Smart Farmer ให้เป็นผู้ประกอบการที่สามารถใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการพัฒนาอาชีพ และเชื่อมโยงเครือข่ายวิชาการกับสถาบันการศึกษาในพื้นที่ เพื่อยกระดับ Smart Farmer Young Smart Farmer ให้มีความรอบรู้ในระบบการผลิต ไปสู่การผลิตสินค้าที่มีคุณภาพสูง หก ส่งเสริมและพัฒนาตลาดสินค้าเกษตร สำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรปราการ ได้ประสานขอความร่วมมือกับหน่วยงาน เพื่อขอใช้พื้นที่ในการจำหน่ายสินค้า และผลิตภัณฑ์ที่เป็นของดีของจังหวัด เพื่อเกษตรกรได้สามารถจำหน่ายสินค้าเกษตร นอกจากนี้ยังได้นำสินค้าผลิตภัณฑ์มาจำหน่ายทางตลาดออนไลน์ เพื่อเป็นช่องทางให้กับผู้ซื้อ สามารถเข้าชมและเข้าถึงการซื้อสินค้าได้ง่ายขึ้น เจ็ด สร้างความเข้มแข็งของเครือข่ายการทำงานในพื้นที่ โดยการพัฒนาอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน หรือ อกม ด้วยการถ่ายทอด สื่อสาร ประสาน และเชื่อมโยงเครือข่าย เช่น การเป็นวิทยากร เพื่อเป็นต้นแบบให้คนในชุมชน นำความรู้มาพัฒนาพื้นที่ในแปลงของตนเอง นอกจากนี้ยังทำหน้าที่แจ้งข่าวสารแทนเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตร เช่น น้ำท่วม ฝนแล้ง หรือแมลงระบาด เป็นต้น แปด พัฒนารูปแบบการส่งเสริมการเกษตรในเมือง ด้วยสังคมในเขตเมืองสมุทรปราการ ที่มีการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจ จึงทำให้มีพื้นที่ทางการเกษตรค่อนข้างจำกัด ประกอบกับเกษตรกรมีอาชีพประจำเป็นส่วนใหญ่ และด้วยเหตุนี้จึงต้องมีการพัฒนารูปแบบให้สอดคล้องกับการเกษตรในเมือง เช่น การทำสวนผักในแนวตั้ง การปลูกผักยกแคร่ ซึ่งเป็นกระบวนการที่ผลิตภายใต้ข้อจำกัด แต่สามารถสร้างแหล่งอาหาร สร้างรายได้ ตามความต้องการของผู้บริโภค ที่มีแนวโน้มต้องการอาหารปลอดภัยเพิ่มขึ้น เก้า เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการงานส่งเสริมการเกษตร สำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรปราการ ได้มีการพัฒนาบุคลากรในทุกระดับ โดยใช้ระบบ ที แอนด์ วี System เป็นเครื่องมือในการดำเนินงาน พร้อมทั้งให้ความร่วมมือกับหน่วยงานภาคี ในการพัฒนาองค์ความรู้ให้กับเจ้าหน้าที่ ให้มีความพร้อม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการออกปฏิบัติงาน สร้างการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร เพื่อเผยแพร่การดำเนินงานโครงการตามนโยบายสำคัญ ในรูปแบบการจัดเวที หรือการแถลงข่าว เพื่อให้ข้อมูลข่าวสารเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้มากขึ้น จากที่ได้กล่าวมา สำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรปราการ ยังคงดำเนินการตามแนวทางการขับเคลื่อนภาคการเกษตรด้วย บี ซี จี โมเดล มาโดยตลอด โดยมุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการขับเคลื่อนตามแนวทางดังกล่าว จะทำให้เกษตรกรมีความเข้มแข็ง มีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีรายได้มากขึ้น สามารถตอบสนองต่อความต้องการของเกษตรกรได้มากขึ้น และเกิดผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรม ตามวิสัยทัศน์ของสำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรปราการที่ว่า มุ่งมั่นส่งเสริมพัฒนาเกษตรกรให้อยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืน